เฮ้ยนี่ด้วงกวาง
เฮ้ยอันนี้ด้วงกวาง อุ้ยตั๊กแตนตำข้าวจริงๆด้วยทุกคนเงี้ยวเงี้ยว
เอโอ
โอ้ทุกคนดูสิ เป็นรูปสัตว์จริงๆด้วยน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้นะคะจะมาเล่นแคปซูลสัตว์
นะคะจะมาเล่น
เป็นยังไงอะคะ
มันจะเป็นแบบนี้
แบบนี้
โชว์ให้หน่อย
นี่
อ้าวแล้วทำไมมันแบ่งหายไปอะ
มันจะอยู่ใน
แบบนี้
จ๋า โอ้ยมันอยู่ในแผงเมื่อกี้แม่ปุ๋ยเห็นมันอยู่ในแผงยังไงนะ
มันอยู่ในแผงแบบนี้แต่ว่ายิ้มแย้มเอาออกมาแล้ว
อย่างนี้ค่ะ
โอ้ยทำไมมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นอะคะ
แต่นี่หาย ของเล่นญี่ปุ่นค่ะ
เพราะว่าของเล่นญี่ปุ่น
แล้วข้างหลังมันจะมีลายบอกนะคะว่า
ซื้อมาจากญี่ปุ่น อ๋อ
มันจะมี
มีอะไร
แต่ละแผงเป็น
ลายบอก
มันมี 12 ลายแล้วก็มี12เม็ด
ลายอะไร ค่ะขอดูลายหน่อยนะคะเป็นมีลายยังไงบ้างอันนี้คือของหนูยิ้มนะคะ
มีหมาแบบยืนหมาแบบนั่งแมวแบบยืน
พอแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะรู้หมดสิเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันอ่ะของหนูแย้มมาดูหน่อยนี่นะคะลายจุ๊บอ่ะพอ
แม่ปุ๋ยมันหลุดออกแม่ปุ๋ยมันแกะได้ด้วย
เวลาแกะ
เนี่ยถ้าเราไม่อยากรอ
ถ้าเราไม่อยากรอเราแกะแต่เราฝึกความอดทนเถอะเนาะ
ดึงแล้วก็เอาใส่น้ำเลยขอลองสักครั้งดูได้ไหมอ่ะหนึ่งอัน
อ๋อ ดึงออกมา
อันหนึ่ง
เนี่ยมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้คือความจริงคือความจริงคือมันใส่มาอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอน้ำมันซึมเข้าไปอ่ะอันนี้มันก็จะพองตัวทำให้สองอันนี้มันหลุดออกมาซึ่งอันนี้มันจะมีความเป็นเหมือนเยลลี่
จุ่มน้ำลงสิ
จริงๆแล้วมันจะเป็นแผงแบบนี้แล้วก็แกะออกมาเหมือนเราทานเวลาทานยาทานวิตามินนะคะแกะให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ไงแม่ปุ๋ย
รูปอะไรอ่ะ
อุ้ยมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลย
อะไรจ้ะ
แช่น้ำเสร็จนะคะมันก็จะพองตัวอย่างนี้เลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นกันจ้า
แล้วส่วน
ยิ้มจะผสมมันกับรูปอื่นที่ยิ้มได้มาจากแย้ม
โอเค
ใช่
ก่อน
แกะกันเลยจ้ะ
แล้วก็จะใส่ไปแบบปนๆกัน
มันก็จะเหมือนทำเหมือนกันเพราะมันจะได้ลุ้นว่า
ตอนนี้หนูโอ้ มันโดดมันกระโดดหนีแล้วสัตว์อะไรบ้างคะที่มันจะกระโดดอะคะหมา
แม่คูณ
ไก่กระโดดได้ไหม
ไก่กระโดดได้แต่มันไม่มีกระต่าย
อุ้ยกระต่ายกบ เอาน้องๆช่วยพี่ยิ้มพี่แย้มทายหน่อย นี่คือของหนูแย้มเดี๋ยวแย้มแบ่งกันเนาะมันมีแม่ปุ๋ยใช้น้ำนะคะใส่ในโหลสีใสๆเพื่อที่จะได้เห็นชัด ใส่ลงไปในน้ำใส่ลงไปในน้ำแล้วนะคะ ลงไปแล้วก็จะลอยแบบนี้สักแป๊บหนึ่ง เพราะว่าตัวฟองน้ำที่อยู่ในแคปซูลนะคะมันดูดน้ำพองตัวแล้วก็ดันตัวออกมาจับแล้วนะใส่ลงไปแล้ว คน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 
มันเริ่มลื่นๆแล้ว
เริ่มขอจับหน่อยได้ไหมคะ เฮ้ยมันลื่นๆจริง
เนี่ยแม่ปุ๋ยแล้วพอมันเสร็จเนี่ยอันที่เอาเปลือกอันที่เอาออกมันจะกลายเป็นเหมือนเยลลี่
คะ มันลื่นจริง อ๋อเปลือกใสๆที่หุ้มอยู่นะมันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยยุ่ยๆแบบนี้เลยเปื่อยๆแบบนี้เลย มาเรามาดูกันค่ะ อุ้ยของหนูแย้มแตกแล้วเหรอ
มันหลุดแล้วเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีๆมันฟองน้ำย้ำหยิบขึ้นมา
โอ้ยอันนี้หนูแย้มใช่ไหม
เนี่ยอยู่ดีๆใช่ย้ำหยิบขึ้นมาแล้วมันก็แตก
อุ้ยทำไมมันเร็วอ่ะหนูยิ้มหนูแย้มบอกแม่ปุ๋ยว่า1 วัน
ก็ยังไงที่เนี่ย
ไม่ถึง1วัน
พยายามเล่นน่ะรอบที่แล้วมันใช้เวลาตั้ง1 วันเลยนะ
โอ้
ไม่ถึงก็ลองนอนมันก็คงใช้ได้แล้วมันยังไม่
อุ้ยข้างหลัง
เฮ้ยมันโผล่ออกมาด้วย
สีเหลืองก็ได้
อุ้ยขอจับได้ไหมอะหนูยิ้ม
ได้
เฮ้ยเริ่มเป็นรูปเป็น
แป๊บนึงดูหน่อยดูหน่อยสิ
อุ้ยเหมือนไดโนเสาร์เลย
แป๊บนึงดูหน่อย
ค่ะคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ
ของเพื่อนหรือเปล่า
มันน่าจะของแย้ม
ของแย้มเหรอไหนคะดูรูปใหม่เรามาเทียบกันดูนะคะ
แป๊บนึงแป๊บนึงสิมันน่าจะ เป็นแมวหรือเปล่า
กระต่ายแมวเหรออุ้ยเป็นไปได้นะ
หางแมว
อุ้ยหนูยิ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้ยหนูยิ้มมันพองใหญ่เลย
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดวงกวาง
เฮ้ยอันนี้ด้วงกวาง เห็นเป็นด้วงกวางเลยทุกคน เฮ้ยเจ๋งจังเลย
เพราะว่ามันอันที่แอมแกะออก
มันมีสีแดงตรงนี้อีกอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มันยังโดนรัดอยู่ข้างหลัง
อุ้ยหนูแย้มอันนี้ออกมาอีกแล้วตัวอะไร
ก็ตั้งตะแกรงตามข้าวอันเดิมไง
ขอดูหน่อยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เต่าทองเต่าทองเต่าทอง
เฮ้ยเร็วมาก ขอดูตั๊กแตนตำข้าวหน่อย อุ้ยตั๊กแตนตำข้าวจริงๆด้วยทุกคนเงี้ยวเงี้ยว
เอโอ เฮ้ยน้องหมา
เฮ้ยอะไรเนี่ยถ่ายไม่ทันเลย
น้องหมา
ดูกัน
ไม่อยากได้ซ้ำเลยอะถ้ามันได้ซ้ำมันจะสวยมาก
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วอุ้ยหนูแย้หนูยิ้มขยายแล้วเนี่ยสีแดงที่ปุ๋ยใช้แม่ปุ๋ยถ่ายคลิปเมื่อกี้อะ
ปูเหรอ
ตัวอะไรอะ
ปูเหรอทำไมกีมันใหญ่
เราต้องปล่อยให้น้องก่อนปล่อยให้น้อง
มันคือสัตว์ทะเลแน่เลย
พองตัวเต็มที่ก่อนค่ะแล้วก็จะมองออกเลยนะคะนี่อย่างตัวนี้นะ
นี่ดูน้องเม่นสิ
ก็จะรู้เลยค่ะว่าเป็นตัวอะไร
น้องหมา
อย่างตัวนี้ก็รู้เลยเป็นตัวอะไร
ผีเสื้อ
ผีเสื้อน่ารักจริง โอ้ยมันเร็วมากเลยอะ
อันนี้น่าจะปูนะ ดูหน่อย
เนี่ยไอ้นี่มันคืออะไร
เร็วมากเลยอะของหนูยิ้มตอนนี้เหลือเขียนยังไม่แตกนะ1 2 3 4นี่
มันคือสัตว์ทะเลหรือเปล่า
หนูยิ้มทำอะไร
อ๋อ
ฮะอะไรเนี่ย
ปลา ปลาทองนี่ต้องดูแบบนี้
ต้องดูยังไงคะ
แบบนี้
เออจริงด้วยปลาทอง
นี่ปลาทองปลาทอง
ค่ะใช่ค่ะ ยังทำอะไร โอ้ยเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยเอาแยกไหมอันนี้คืออันที่ แคปซูลมันแตกออกมาแล้ว อันนี้ยังไม่แตกเลย
แตกออกมาสำเร็จ แต่อันเนี้ยแตกเกือบสำเร็จ
อ๋ออันนี้สำเร็จแล้วหนูยิ้มแยกไหมอันนี้สำเร็จแล้วอันนี้ยังไม่สำเร็จ
สำเร็จทุก ไม่เอาอ่ะ
อันนี้เกือบ
เกือบเหรอ
นี่ก็กระลอกเกือบ
ฮะ
ต้องให้เปลือกมันหลุดออกก่อน
โอ้ทุกคนดูสิ เป็นรูปสัตว์จริงๆด้วยน่ารักมาก
น้องหมู น้องหมู
ไหนหมูอุดอุดหมูอุดอุด อุ้ยหมูจริงหมูจริง
ขอคืน
ของ
ค่ะอันนี้ค่ะ
หน่อย
ใส่ลงไปในน้ำเลยจุ่มลงไปในน้ำเลยค่ะ หนูยิ้มได้สัตว์อะไรอีกหนูยิ้ม
แมวถือไหมพรม
ฮะ แมวถือไหมพรมโอ้ยจริงๆด้วยน่ารักมากนี่ตรงนี้ค่ะทุกคน แมวกำลังถือไหมพรมอยู่เลย น่ารักจัง เป็นไงเป็นไงโอ้
หนูแฮมสเตอร์
หนูแย้มวันนี้แตกยากมากเลยเนาะ
หนูแฮมสเตอร์
ไหนหนูแฮมสเตอร์ เฮ้ยจริงๆด้วยโอ้ยอันนี้แม่ปุ๋ยให้ทายปู
ไม่แมว
แมวอีกแล้ว
แมวยืนแต่เป็นแมวแบบยืนอะ
ทุกคนคะ ตอนนี้แม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มารอไป 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะ
นี่อันนี้คือลูกกระต่าย
ใช่แคปซูลมันก็ยังไม่แตกออกมาเลยอ่ะสัตว์ข้างในยังไม่โผล่ออกมาหนูแย้มบอกว่าถ้าเป็นสัตว์ทะเลมันจะช้าแบบนี้แหละหนูยิ้มดึงก็ยังไม่ค่อยออกเลยค่ะ
ยิ้มไม่ได้ดึงค่ะอันนี้น่าจะรูปกระต่าย
ดึง แม่แล้วเมื่อกี้หนูยิ้มบีบๆเฉยๆเหรอคะ นี่ไงนี่ไงหนูยิ้มบีบๆออกมามันก็ยังแบบไม่แตกออกมาเลยอะข้างใน
อันนี้คืออันนี้แม่ปุ้ย อันนี้คืออัน
ค่ะ
นี่
นี้
ถ้าแคปซูลใสออกมามันก็จะกลายเป็นรูปกระต่ายนะ
แมวนะ โอ้ยน่ารัก
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ของหนูแย้มก็เหมือนกับของหนูยิ้มเลยค่ะสัตว์ทะเลข้างในยังไม่โผล่ออกมาเลย
เฮ้ยมันแตกแล้วเนี่ยแตกแล้วนี่ตรงเนี้ย
แต่อันอื่นๆก็ยังไม่น่าเนาะ
แตกแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยตรงเนี้ยแบ่ง
มาดูกันทุกคนหนูยิ้มหนูแย้มบอกว่า
มันดูเหมือน
แตกหมดแล้ว
ปูยิ้มแตกแล้วแต่เจ้านี่ยังไม่แตกเลย
อ๋อช่วยน้องได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอของหนูยิ้มโดนแช่แค่2ตัวเหรอคะ
ไม่แช่หมดนี่แต่ว่ามัน
ไม่ใช่ที่ตอนเช้าที่เราค้างไว้อยู่อ่ะ
แช่ไว้3ตัว
อ๋อแช่ไว้3 ตัว
ตัว ที่3เหรอตัวที่ออกมาตัวแรกใน3ตัวนี้คือปลาพระอาทิตย์
ปลาพระอาทิตย์เหรอคะ
ปลาพระอาทิตย์หรือปลาพระจันทร์นะ ปลาพระอาจารย์
หนูแย้มเหลือกี่ตัว
ฉันแช่ไว้4 ค่ะออกมาแล้ว2
อ๋อ ออกมาแล้ว2คือตัวอะไรเอ่ยที่ออกมา
ปลากระเบนกับเต่าค่ะ
ไหนปลากระเบนอยู่ตรงไหนคะโอ้เต่าเห็นชัดนะปลากระเบนโอ้ใช่ใช่ใช่โอ้เห็นชัดค่ะ อีก2ตัวช่วยน้องเลย
ไม่เอา
ไม่เอาหรอ
อย่าบีบนะเพราะถ้าน้องบีบมัน
เนี่ยดูสิเห็นจะเป็นเซลล์ใสๆอะค่ะ
ถ้าน้องโดนบีบมันจะหลุดนะปุ๋ยดูดิเศษ
โอ้ยเหมือนดักแด้ที่อยู่ในนั้นเลยอุ้ยแย้มมันหลุดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร แม่ปุ๋ยมันขยายตัวนะมันไม่ได้ละลายหายไปนะแต่มันขยายตัว
อ๋อขยายตัว
เพราะว่าตอนแรกมันอันแค่เนี้ยมันอันแค่ครึ่งเดียวอะแล้วมันก็ขยายตัวมา
อันนี้มันคืออะไรอะหนู
เย้น้ำ
เรื่อย
แย้ม
หยดแล้วนะ
สีฟ้าๆยาวๆอะตัวอะไรอะ
ๆแกะเลยละกันช่วยน้องเลยละกัน
ฮะเอาช่วยน้องเลย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือแมงกะพรุนนี่คือแมงกะพรุน
ฮะ ไหนไหนไหน อุ้ยดึงเลยดึงออกเลยดึงออกเลย เฮ้ยใช่
อันนี้คือฉลาม
แมงกะพรุน อุ้ยปลาฉลามหลุดแล้วเหรอ เฮ้ยปลาฉลามหลุดแล้วเอาหลุดทั้งหมดแล้ว
คืออันนี้ ใช่
เมื่อกี้ตัวอะไรอะคะ
เมื่อกี้ก็เป็นอันนี้ไงคะอันนี้
โอ้
ฮะ
นี่กับปลาฉลาม
โอเคอะเดี๋ยวให้หนูยิ้มแย้มบีบน้ำทั้งหมดแล้วก็มาเรียงตรงนี้ให้เพื่อนๆดู
ยิ้มจะแยกเป็นหมวดหมู่นะคะหมวดทะเล
ค่ะ โอเคหมดทะเลค่ะ
คือมี แมงกะพรุน
อ่ะแมงกะพรุนค่ะ
ปู
ปูอะไรคะ
ปลาพระจันทร์นี่ตั๊กแตน แล้วก็มีผึ้ง
นี่นะคะของแย้ม
แล้วก็มี
อันนี้จิ้งหรีดหรือเปล่า
นี่ ใช่จิ้งหรีด
ด้วงกว่างผึ้ง
ส่วนสัตว์ ตัวอะไรไม่รู้
ตัวนาค
กระรอก
กระรอก
น้องหมาดุมนั่ง
น้องหมานั่งอุ้ยน้องหมาได้น้องหมานั่งด้วย
มี หมู
หมู โอ้
แมวยืน
แมวยืนกำลังเดิน
ปลาทอง
ปลาทองค่ะ
นก
นกค่ะ
แฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์
เม่น
เมน <laughs>
กระต่าย
กระต่าย
หมา
หมา
แมว
แมว โอ้ของหนูยิ้มได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูของหนูแย้มบ้างค่ะปลาฉลามปลาโลมา เต่า
ยิ้มเอากลับใส่เข้าไปนะ
แมวน้ำหนูแย้มเหลืองๆนี่ก็คือแมวน้ำเหรอคะแมวน้ำหนอน เพนกวิน ปลากระเบน อันนี้คืออะไรอะคะหนูแย้มเห็บ หมัด
แมงมุมไหม
อ๋อแมงมุมเหรอคะอ๋อ
แม่ปุ๋ย
จิ้งหรีด
เพิ่งค้นพบว่า
แมลงปอค่ะ
ตัวแคปซูลที่เคลือบข้าว
หอยทาก
เพิ่นบอกแม่ปุ๋ยไปแล้ว
ใสๆข้างหลังอ่ะมันไม่ได้ ละลายแต่มันขยาย
ตั๊กแตนตำข้าวเต่าทองด้วงกว่างผีเสื้อโอ้
นี่ดูยิ้มเคลือบยิ้มเจล
สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้
เนี่ยของเพื่อนมีเต็มเลย
น้องๆคนไหนที่อยากได้นะคะก็ลอง search ในดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่มั่นใจว่าที่เมืองไทยมีขายหรือเปล่านะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พรุ่งนี้ไปห้วยกินข้าวเลย